สวัสดีครับกลับมาพบกันครับสำหรับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับกับคลิปวันนี้ครับคลิปวิเคราะห์เลขมงคลลาวครับประจำวันที่1ครับวันที่มีมงคลรัฐบาลออกด้วยนะแต่ผมมั่นใจว่าคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ผมจะปล่อยประมาณสักช่วงสัก3 โมงประมาณนั้นนะเพื่อจะให้ทุกคนลุ้นรัฐบาลกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาจบกันที่ลาวอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับโอเคแล้วครับเรามาดูของวันที่29ครับเมื่อวันศุกร์นะครับเป็นไงบ้างนะก็จากที่ผมดูในกลุ่มด้วยนะครับก็ทุกคนเงียบสงัดแล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้พูดถึงลาวนั่นหมายความว่าน่าจะให้เกิดความมงคลในส่วนของลาวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับเป็นยังไงบ้างนะโอเคผมบอกว่าเลขเนาเลขดับครับเป็นไงบ้างก็คือ2ครับ ส่วนของหน่วย10ร้อยเกิดเป็นไงครับ ซุปเปอร์หลักหน่วยพลาดครับนั่นหมายความว่า ห่วยพอสมควรเลยแล้วก็พัฒนาก็จะเป็นในส่วนของหลักร้อยนะครับถือว่า2ไม่โอเคครับเป็น2เป็นเลขที่ดีนะครับแล้วก็ผมดันมาเป็นเลขเน่าไปแล้วนะครับ <coughs> ถัดมาครับวิ่งรูด85ครับ <coughs> กวาดตาดูเลยครับ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเอาประกบเซตนี้ไม่ต้องถามครับไม่มีครับ และในส่วนของ3ตัวครับ398 239มีเฉียดตรงนี้ที่เดียวนะที่เดียวผมมักเฉียด3ตัวอยู่ตลอดนะครับ ก็เฉียดโต๊ดครับถ้าผมจะเปลี่ยนจาก2เปลี่ยนจาก8เป็น2แต่มันก็เป็นไปได้ยากครับเพราะผมบอกแล้วว่า2เนี่ยเป็นส่วนของ เลขเน่าหรือเลขดับผมไม่ได้มองแน่นอนนะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆนะโอเค วิเคราะห์มงคลลาวประจำที่1ครับเป็นไงบ้างนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมอยากจะบอกคำย้ำเตือนก่อนว่าผมไม่มีการแจกสูตรนะครับไม่มีการคิดคำนวณโชว์นะแล้วก็ผมหยุด ฮานอย ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะผมจะลงวันเว้นวันและในส่วนของลาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ผมจะเขียนพวกมงคลฮานอยเนี่ยไปไว้ในกลุ่มแทนนะครับ แล้วก็ผมอยากทุกคนรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าชอบนะครับถ้าเริ่มเข้ามาเริ่มดีเริ่มใช่เริ่มมงคลบอกต่อนะครับชอบกดใช่ไลค์กดแชร์และที่สำคัญบอกต่อเป็นสะพานบุญไม่เสียหายครับ ไม่เสียหายเลยเอาล่ะวันนี้ผมจะมาเขียนในส่วนของ ลาวแต่ผมจะยึด pattern แล้วกันยึดรูปแบบ ลองยึดมาเป็นแบบของฮานอยดูเพื่อจะปรับ trick ปรับเคส และให้ลาว มงคลขึ้นได้นะ มาลองดูกันนะครับส่วนวันนี้ ใครที่ดูหลัง รัฐบาลออกนะครับถ้าใครถูกก็ขอให้โชคดี เฮงๆปังๆยินดีด้วยส่วนใครที่ผิดพลาดประการใดหรือผิดพลาดตรงไหนนะครับก็มาต่อที่ลาวได้และที่สำคัญ อย่าไปเครียดกับมันครับเราแค่เสี่ยงโชค เพียงเท่านี้เองนะโอเคครับ3ผมมองว่าเลขมงคลหลักนะครับผมจะยึด pattern เป็น pattern ฮานอยแล้วนะ มงคลหลักผมมองเป็นตัวนี้ครับ3 4แล้วก็6แล้วก็7ครับ3 4 6 7ครับ แล้วก็ เลข เน่าครับ หรือเลขดับนะ หลักหน่วย หลักสิบแล้วก็หลักร้อย นะ ผล นะครับ ผลก็จะมีซูเปอร์ นะครับแล้วก็ พัฒนาครับ นะ ผมมองเลขเน่าเลขดับครับกลับมายืนพื้นที่ศูนย์ครับยืนพื้นถุยยืนพื้นครับ และก็มามองมงคลรองที่จับประกบหรือให้ไปทำการ19ประตูได้เลยนะนั่นคือเลข2ครับ แล้วก็เลข9ครับ นะ3ตัวครับ เดี๋ยวก่อนไป3ตัวครับ ใช้ได้ทั้ง2ลาวนะครับเหมือนเดิมนะครับ นะ แล้วก็3ตัวครับ5 3 1ครับขีด7 8 9ครับ นี่คือวิเคราะห์มงคลลาวครับ pattern มันจะไปคล้ายกับฮานอยที่ผมทำนะครับแต่จริงๆแล้วไม่แตกต่างกันมากนะผมก็จะมีในส่วนของวิ่งลู่19ประตูเหมือนกันเลยนะแล้วก็จะมีส่วนของเซตที่ผมจะจับ เป็นชุดให้เห็นไหม เหมือนกันครับอาจจะเพิ่มมาอีกสักชุดหนึ่งแค่นี้เองนะไม่ได้แตกต่างอะไรเลยแล้วก็3ตัวเห็นปะ เหมือนกันครับแค่ปรับทิศปรับการจัดวางการปรับจัดเรียงนิดนึงแล้วก็อาจจะมีเสริมเติมในส่วนของมงคลหลักที่ สามารถมองหาการจับคู่ นะครับได้นะเนี่ย ได้เลยนะตามสบาย นะจับคู่ได้นะครับเพื่อลองวัดผลลองดูว่าเลขไหนเป็นเลขที่คุณมองแล้วมันสวยงามนะ เอาละครับวิเคราะห์มงคลลาวประจำวันที่1ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับส่วนใครอยากดูฮานอย สามารถคลิกลิงก์นะครับเข้ามาดูได้ฟรีๆเลยนะครับที่กลุ่ม LINE ของผมเองนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ